สวัสดีครับ นี่คือ Thai New Podcast วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกขบวนการคอร์รัปชันระดับชาติ ที่กำลังกัดกินประเทศไทยจากภายในรัฐบาลเอง วีระออกมาแฉแรงว่า รัฐบาลภายใต้นายกรัฐมนตรีอนุทินกำลังเพิกเฉยต่อ ขบวนการฟอกเงินค้ามนุษย์ ลักลอบนำเข้า ที่มีเจ้าหน้าที่รัฐและตำรวจมากกว่า สองร้อย นายพัวพัน เขายังชี้ว่าองค์กรสำคัญอย่างสำนักงานปราบฟอกเงิน แอมเลและคณะกรรมการการเลือกตั้งกกตกลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง ใช้เพื่อจัดการฝ่ายตรงข้าม แทนที่จะทำหน้าที่อย่างเป็นกลาง และคำกล่าวที่สั่นสะเทือนที่สุดตำรวจไทย กลายเป็นแก๊งอาชญากรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ พร้อมคำเตือนว่าความหวังสุดท้ายของชาติอาจอยู่ในมือของประชาชนเท่านั้น นี่คือเรื่องจริงที่รัฐบาลไม่อยากให้คุณได้ยิน แต่เราจะไม่เงียบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ เพื่อไม่พลาดทุกความจริงกับเรา Thai New Podcast
สวัสดีครับ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่ต้องบอกว่าเอ่อร้อนแรงมากเลยครับ เป็นคลิปวิดีโอที่ออกมาแฉข้อมูลชุดใหญ่ ว่าด้วยเรื่องเครือข่ายทุจริตในไทยที่โยงใยกันเป็นระบบเลย
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าจับตามาก
ครับ ตั้งแต่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่นักการเมืองลามไปถึงองค์กรอิสระที่ที่ควรจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเราด้วยซ้ำข้อมูลชุดนี้มาจากคำพูดของบุคคลที่อ้างว่าตัวเองคลุกวงในมานาน
ๆ อืม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเครือข่ายที่ถูกกล่าวหาในคลิปนี้ มันมีหน้าตาเป็นยังไง
และถ้ามันเป็นเรื่องจริง
ใช่ครับ ถ้ามันเป็นเรื่องจริง มันจะส่งผลกระทบกับเราทุกคนขนาดไหน
ค่ะ คือเรื่องนี้น่าสนใจตรงที่มันไม่ใช่การชี้เป้าไปที่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่มันเป็นการวาดภาพให้เห็นโครงสร้างที่อาจจะผุพังไปแล้วในหลายส่วนพร้อมกัน
อืม ที่สำคัญคือแหล่งข่าวอ้างอิงข้อมูลจากอดีตนายตำรวจระดับสูงด้วย ยิ่งทำให้ข้อกล่าวหาต่างๆ เนี่ย มันมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลย
เหมือนเรากำลังจะดูพิมพ์เขียวของปัญหาที่ซ่อนอยู่ใต้พรมมานาน
ประมาณนั้นเลยค่ะ นั้นเรามาเริ่มที่จุดแรกที่แหล่งข้อมูลนี้พุ่งเป้าโจมตีแบบเต็มๆเลยดีกว่า วงการตำรวจ
ค่ะ
ในคลิปนี้ใช้คำที่แรงมากนะ บอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกลายเป็นแก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
โห
พอได้ยินคำนี้ครั้งแรกนี่ผมอึ้งไปเลยนะ มันเป็นคำที่แรงจนต้องหยุดคิดเลยว่า ถ้ามันจริงแค่ครึ่งเดียว สังคมเราจะอยู่กันยังไง
เป็นคำกล่าวหาที่รุนแรงจริง ๆ ค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้พูดลอยๆ ด้วยนะคะ
ครับ
ในคลิปมีการยกตัวอย่างที่ค่อนข้างเป็นรูปธรรม อย่างกรณีโรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดสระแก้ว
อ๋อครับ
ที่ถูกระบุว่ามีการรับส่วยจากขบวนการลักลอบขนของผิดกฎหมายข้ามชายแดนกันเป็นล่ำเป็นสัน พอจับผู้ต้องหาได้ก็ช่วยเหลือด้วยการปล่อยตัว หรือตั้งข้อหาเบาๆ เพื่อให้หลุดคดีไปได้ง่าย
นี่คือตัวอย่างระดับพื้นที่
ๆ ใช่ค่ะ ที่เขาหยิบยกขึ้นมา
แค่ระดับโรงพักก็ว่าหนักแล้ว แต่นี่มันดูจะใหญ่กว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ เพราะเห็นว่ามีการพูดถึงเส้นทางการเงินด้วย
ใช่ค่ะ และนี่คือหัวใจของข้อกล่าวหาเลย คือเรื่องขนาดของปัญหา
ขนาดของปัญหา
ในคลิปอ้างถึงข้อมูลที่น่าตกใจมาก ว่ามีการตรวจพบเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กับนายตำรวจอีกกว่า สองร้อย นายเข้าไว้ด้วยกัน
สองร้อย นาย
ค่ะ สองร้อย กว่านายในเครือข่ายเดียว
โห ลองนึกภาพตามนะครับ นี่ไม่ใช่ตำรวจไม่ดีหนึ่งคนหรือสิบคน แต่นี่คือ สองร้อย กว่านายที่ถูกกล่าวหาว่าอยู่ในวงจรเงินเดียวกัน
มันเปลี่ยนภาพจากปลาเน่าตัวเดียวไปเลยนะคะ
ใช่ครับ มันกลายเป็นการตั้งคำถามถึงบ่อที่อาจจะเน่าไปแล้วทั้งบ่อเลย เอาล่ะ มาเจาะตรงนี้กันหน่อย การที่สถาบันที่ควรจะบังคับใช้กฎหมาย ถูกกล่าวหาว่าเป็นศูนย์กลางของเครือข่ายอาชญากรรมเสียเองแบบนี้ ผลกระทบของมันคืออะไรกันแน่ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องตำรวจรับสวยแล้วจบใช่ไหม
ไม่ใช่แน่นอนค่ะ ผลกระทบมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ สิ่งที่แหล่งข้อมูลนี้กำลังบอกเราก็คือ รากฐานของสัญญาประชาคมมันกำลังพังทลาย
อืม
คือถ้าคนที่ใส่เครื่องแบบเพื่อปกป้องเรา กลายเป็นคนที่น่ากลัวเสียเอง คำถามคือแล้วประชาชนจะหันไปพึ่งใครคะ
จริงด้วยครับ เวลาเกิดเหตุร้ายขึ้นมา เราจะโทรหาใคร
ใช่ค่ะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อมั่น แต่มันคือการสั่นคลอนความปลอดภัยในชีวิตประจำวันเลย
แล้วถ้ามองในภาพใหญ่ขึ้นไปอีก
มันก็จะไปกระทบเรื่องการปราบปรามอาชญากรรมอื่น ๆ ที่มันระบาดหนักอยู่ตอนนี้ ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกเงินคนแก่ ทั้งเว็บพนันที่มอมเมาเยาวชน
อืม
ปัญหาพวกนี้มันก็แก้ไม่ได้สักที เพราะต้นทางของปัญหามันอาจจะอยู่ที่คนที่มีหน้าที่แก้ปัญหาเสียเอง
พอเห็นภาพเครือข่ายตำรวจที่ถูกกล่าวหาแบบนี้ คำถามที่ตามมาทันทีก็คือ เครือข่ายใหญ่ขนาดนี้จะอยู่รอดได้ยังไงถ้าไม่มีแบ็ค
แบ็กทางการเมือง
ใช่ครับ ถ้าไม่มีแบ็คทางการเมืองคอยหนุนหลัง ซึ่งก็ตรงกับที่แหล่งข้อมูลลากเส้นต่อไปให้เราเห็นพอดีว่า เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ในรั้วสีกากี
ถูกต้องค่ะ เงินมหาศาลจากส่วยหรือเว็บพนันแบบนี้ มันไม่หยุดอยู่แค่ในแวดวงตำรวจหรอก สุดท้ายมันก็ต้องหาทางฟอกตัวเองให้ขาว หรือไม่ก็หาทางซื้ออำนาจที่ใหญ่กว่าเพื่อเป็นกรอบป้องกัน ซึ่งนั่นก็คือเป้าหมายต่อไป การเมือง
ในคลิปนี่เล่นใหญ่เลยนะ มีการอ้างว่ามีสสในชุดปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มากกว่า สิบ คนที่มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับเครือข่ายสแกมเมอร์ แล้วก็เว็บพนัน
โอ้โห นี่มันคือการยกระดับปัญหาไปอีกขั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ จากผู้รักษากฎหมายกลายเป็นผู้ออกกฎหมายเลย
ถ้าข้อกล่าวหานี้เป็นจริง มันคือฝันร้ายเลยนะคะ เพราะมันคือการเชื่อมกันที่สมบูรณ์แบบระหว่างโลกอาชญากรรมกับอำนาจรัฐ
มันอันตรายกว่าการมีนักการเมืองที่ทุจริตทั่วไปอีก
อันตรายกว่ามากค่ะ เพราะนี่หมายความว่า อำนาจรัฐอาจจะถูกใช้เพื่อออกกฎหมายหรือนโยบายที่เอื้อประโยชน์ให้กับเครือข่ายอาชญากรรมโดยตรงเลยก็ได้
เช่น
อาจจะไปขัดขวางการออกกฎหมายปราบเว็บพนัน
ใช่ค่ะ หรือใช้เอกสิทธิ์สสในการแทรกแซงการทำงานของเจ้าหน้าที่มันทำได้หมดเลย
แล้วที่น่ากลัวไปกว่านั้น คือสิ่งที่แหล่งข้อมูลพูดถึงเรื่องเงินสีเทากับการเลือกตั้งครั้งต่อไป
อืม
มีการคาดการณ์ตัวเลขที่ผมฟังแล้วต้องถามซ้ำเลยนะ ว่าจะมีการใช้เงินซื้อเสียงสูงถึง หมื่น ถึง สองหมื่น ล้านบาท
สองหมื่นล้าน ตัวเลขมันมาจากไหนกันกันเนี่ย
ในคลิปเขาอธิบายวิธีคำนวณคร่าวๆครับ
ครับ ว่ามาจากการประเมินว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะแข่งกันดุเดือดมาก เขาตั้งสมมติฐานว่ามี สี่ร้อย เขตเลือกตั้งทั่วประเทศ
สี่ร้อย เขต
ถ้าแต่ละเขตใช้เงินเฉลี่ยเขตละ ห้าสิบ ล้านบาท
อ๋อ
ครับ ในการซื้อเสียงทำกิจกรรมต่างๆ ตัวเลขกลมๆก็คือ สองหมื่น ล้านบาทพอดี
แล้วเงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ แหล่งข้อมูลก็เลยตั้งคำถามว่า มันจะมาจากไหนได้ถ้าไม่ใช่เงินจากธุรกิจผิดกฎหมาย
ใช่ครับ อย่างเว็บพนันหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ลองนึกภาพตามนะ เงิน สองหมื่น ล้านนี้มันเปลี่ยนโฉมหน้ารัฐบาลได้เลยนะ
เปลี่ยนได้เลยค่ะ
มันไม่ใช่แค่การซื้อเสียงเพื่อให้ชนะในเขตของตัวเองแล้ว แต่มันคือการลงทุนเพื่อซื้อนโยบายในอนาคต
ใช่ค่ะ นั่นคือประเด็นที่อันตรายที่สุด รัฐบาลที่เกิดขึ้นมาจากการสนับสนุนของเงินสีเทา อาจจะไม่ได้ทำงานเพื่อประชาชน แต่ทำงานเพื่อนายทุนสีเทาที่ส่งตัวเองเข้ามา
อืม
การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะในวงการตำรวจ ก็อาจจะถูกชี้นำโดยกลุ่มทุนนี้
เพื่อให้คนของตัวเองได้คุมตำแหน่งหลัก
ใช่ค่ะ และปกป้องผลประโยชน์ของเครือข่ายต่อไป มันจะกลายเป็นวงจรอุบาทที่ทำลายโครงสร้างของประเทศจากข้างในเลยทีเดียว
ๆ โอเค ตำรวจไปแล้ว การเมืองก็โดนข้อหาหนัก แล้วแบบนี้เราจะหวังพึ่งใครได้
ก็ต้องเป็นองค์กรอิสระ
ใช่ครับ ตามหลักมันก็ต้องเป็นหน้าที่ขององค์กรอิสระที่ตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจพวกนี้ แต่ในคลิปนี้เรียกว่าสับเละเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่า พอเราไปดูที่ด่านสุดท้ายที่ควรจะเป็นป้อมปราการป้องกันประเทศ ปรากฏว่าแหล่งข้อมูลชี้ว่า ป้อมปราการนี้ก็อาจจะพังไปแล้วเหมือนกัน
เริ่มจากที่ไหนก่อนครับ
เริ่มจากปปงค่ะ หรือสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินที่มีหน้าที่โดยตรงเลย
ปปงโดนวิจารณ์ว่ายังไงบ้างครับ
ในคลิปใช้คำว่าปปงกลายเป็นเครื่องมือของรัฐบาล
เครื่องมือของรัฐบาล
ค่ะ ไม่มีความเป็นอิสระอย่างแท้จริง จะขยับหรือลงมือตรวจสอบคดีใหญ่ ๆ ก็ต่อเมื่อมีใบสั่งจากฝ่ายการเมืองลงมาเท่านั้น
ถ้าไม่มีคำสั่งก็ทำเป็นมองไม่เห็นไป
คำจากไทยไปกัมพูชามูลค่ามหาศาล เป็นแสนล้านบาท
แสนล้าน
ในช่วงเวลาสั้นๆ ซึ่งมันผิดปกติอย่างชัดเจนในทางธุรกรรม แต่แหล่งข้อมูลอ้างว่า ปปงกลับไม่มีการตรวจสอบหรือตั้งข้อสงสัยใด ๆ เลย
มันจึงเกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ ขึ้นมาว่า องค์กรที่มีเครื่องมือและอำนาจครบมือขนาดนี้ มันเป็นไปได้ยังไงที่จะมองไม่เห็นธุรกรรมที่น่าสงสัยขนาดนี้
คือตาบอดหรือว่าถูกสั่งให้หลับตากันแน่
ฟังแล้วมันก็น่าคิดนะ อ่ะ ต่อมาที่กกตครับ คณะกรรมการการเลือกตั้ง อันนี้คงเดาไม่ยากว่าจะโดนเรื่องอะไร
ก็เป็นไปตามคาดค่ะ กกตถูกวิจารณ์ว่าไร้น้ำยา
อืม
ไม่เคยสามารถจัดการเลือกตั้งให้สุจริตและเที่ยงธรรมได้จริง ปล่อยให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันอย่างโจ่งแจ้งในทุกการเลือกตั้งที่ผ่านมา
ถ้าเปรียบการเมืองเป็นบ้าน กกตก็เหมือนยามที่เฝ้าประตูหน้าบ้าน พอประตูบานรากมันรั่วแบบนี้ คนที่ใช้วิธีสกปรกเข้ามาได้ เขาก็ย่อมมีแนวโน้มที่จะใช้อำนาจแบบสกปรกต่อไป
เพื่อถอนทุนคืน
และองค์กรสุดท้ายที่โดนวิจารณ์ล่ะครับ ปปช คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ อันนี้คือหน่วยงานหลักที่จัดการเรื่องคอร์รัปชันเลยนะ
ปปช ก็โดนในประเด็นคลาสสิกค่ะ คือถูกมองว่าไม่สามารถจัดการกับปลาตัวใหญ่ได้
อ๋อ
ทำได้แค่จัดการกับข้าราชการระดับเล็กๆ หรือที่เรียกว่าปลาซิวปลาสร้อย เพื่อสร้างผลงานไปวันๆ
แต่พอเป็นคดีที่เกี่ยวกับผู้มีอำนาจระดับสูง
คดีก็จะเดินช้ามาก หรือบางทีก็เงียบหายไปเลย ซึ่งภาพลักษณ์แบบนี้มันส่งสัญญาณที่อันตรายมากไปยังสังคม ว่าถ้าคุณเป็นแค่คนตัวเล็กๆ แล้วทุจริต คุณจะโดนลงโทษ
แต่ถ้าคุณเป็นผู้มีอำนาจ คุณอาจจะรอดตัวไปได้
ใช่ค่ะ มันทำลายหลักนิติธรรมอย่างรุนแรง
ที่เราสร้างมาเพื่อแก้ปัญหา ทั้งตำรวจการเมือง องค์กรอิสระ มันอาจจะพังหมดเลย
ตามที่แหล่งข้อมูลกล่าวอ้างนะคะ
ครับ และบทสรุปในคลิปเขามองเรื่องนี้ยังไง
บทสรุปของเขาก็ค่อนข้างสิ้นหวังค่ะ เขาบอกว่าเมื่อกลไกของรัฐทุกส่วนตั้งแต่ผู้บังคับใช้กฎหมาย ผู้ออกกฎหมาย ไปจนถึงผู้ตรวจสอบ มันล้มเหลวในการทำหน้าที่ของตัวเองแบบนี้ มันเหลือแต่ประชาชนนี่แหละค่ะ เป็นคำพูดที่ทิ้งท้ายไว้
อืม
ซึ่งมันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า แล้วประชาชนจะทำอะไรได้ ในเมื่อโครงสร้างที่ควรจะปกป้องพวกเขา กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาไปเสียเอง
นั่นสิครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่
ถ้าเราสรุปภาพรวมจากแหล่งข้อมูลที่คุยกันมาทั้งหมดนะคะ มันคือภาพของข้อกล่าวหาเรื่องเครือข่ายผลประโยชน์ขนาดมหึมา ที่โยงใยกันอย่างเป็นระบบ
อืม
เริ่มจากตำรวจค่ะ เริ่มจากตำรวจที่ถูกกล่าวหาว่ากลายเป็นผู้กระทำผิดเสียเอง สร้างรายได้มหาศาลจากธุรกิจสีเทา จากนั้นเงินเหล่านี้ก็ถูกส่งต่อไปยังแวดวงการเมืองเพื่อซื้ออำนาจ
และเกราะคุ้มกัน
ใช่ค่ะ แล้ววงจรทั้งหมดนี้ก็ดำเนินไปได้โดยที่กลไกตรวจสอบอย่างปปง กกต หรือปปช ถูกกล่าวหาว่าอ่อนแอ หรืออาจถูกแทรกแซงจนไร้ประสิทธิภาพ
นี่คือภาพของภาวะรัฐล้มเหลวในเชิงโครงสร้างที่แหล่งข้อมูลพยายามจะนำเสนอ
ซึ่งต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่าทั้งหมดนี้คือมุมมองและข้อมูลที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลที่เรานำมาวิเคราะห์กัน
ครับ
แหล่งข้อมูลนี้ทิ้งท้ายไว้ว่าความหวังสุดท้ายอาจอยู่ที่ประชาชน
ครับ
ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดตามมาเหมือนกันนะ ว่าหากกลไกของรัฐที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับใช้ประชาชน กลับไม่สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้
หรืออาจจะถึงขั้นทรยศต่อความคาดหวังนั้นเสียเอง
ใช่ค่ะ พลังของภาคประชาชนเพียงอย่างเดียวเลยนะ จะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงขึ้นมาได้อย่างไร
แล้วต้องอาศัยปัจจัยอะไรบ้าง ใช่ครับ ต้องอาศัยเครื่องมืออะไร ในเมื่อเครื่องมือของรัฐมันเอ่ออาจจะใช้การไม่ได้แล้ว นี่คือคำถามใหญ่ที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปครุ่นคิดกันต่อครับ